ส่งเขา ไปวางขายก็เดี๋ยวก็มีคนมารับหมดแหละ ไม่เหลือ
ทำส่งด้วยทำขายด้วยครับเนี่ย
ก็ไปวางขายเฉยๆกับข้าวแคบไงข้าวแคบ
อืม
ตอนทำ
อ่ะแล้วป้าโรยน้ำตาลตรงไหนครับเนี่ย อ๋อโรยก่อนทอด อ๋อทอดเสร็จค่อยโรย
ยังเนาะพวกที่แผ่นใหญ่ๆเนาะโบราณ
นี่น้ำมันใหม่นะครับน้ำมันใหม่
น้ำมันใหม่แต่
แต่กระทะมัน
กระทะมันดำเอง
ดำ
ป้าไม่ให้น้ำมันซ้ำ น้ำมันใหม่
เขาในบ่อนี้
ตลอด
การบินที่เขาไปบ้านเขานี่
ใส่สี่แผ่นถุงจะโรยน้ำตาลอยู่แต่อันนู้นไม่ต้องโรยมันหวานอยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้เราไม่ได้ใส่โลโก้อะไรเนาะ
ไม่ใส่
อ๋อไออันสีแดงนั่นคืออันที่
นั่นนะ
ว่ามีสูตรแล้วไอ้ ไม่ต้องโรยน้ำตาลนะ
อันนี้ไม่ต้อง คือมันมีน้ำตาลอยู่ในนี้มันก็
ตัวนี้
จะแดง
ก็คือไม่ต้องโรยน้ำตาลเพราะว่า
ไม่ต้อง
เราจะใส่เป็นงาดำก็ได้ หรือจะใส่เป็นข้าวเหนียวก็ได้ก็คืออยู่ที่ว่าเราอยากให้มันสวย
อืม อืม เราจะ
เราอยากให้มัน
จังอะไรเลยเนี่ย
ทำเล่นๆแต่ก็ได้เงินจริงแปลก
เพราะว่ามันคนเดียวไงเหนื่อยก็ แบบมันถ้าใส่นอนมันจะดู หน่อยเดียว
นี่
มันไม่ตั้ง แจ้งเช้าเราก็ได้ตังค์แล้วนะ
ใช่ไปแป๊บเดียวเองนะ
หักแล้วก็300 400อย่างเงี้ย เราก็แคบไอ้นั่นนี่แล้วมันมาส่ง
เรารับไปนั่นไปขายกัน
แต่ก็แคบเราก็เอางานไป เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรของเขานะ ถ้ามันแห้งไว้ก็เสร็จวะ
ปก
แต่สีมันเนี่ย มันหวานดี หวานนะ เนี่ยต้องใส่
นะ
หลัง หลังไอ้
ไม่เช้าไปก็หมด เดี๋ยวไปวางไว้เนี่ยใส่กระจาดน้ำสวยอย่างเงี้ย